ภรรยาเมฆวินัยไกรบุตรเล่าความฝันว่าเมฆบอกว่ามีคนมาบอกให้รูดแผลออกให้หมดทำเลือดท่วมเตียง นับเป็นข่าวความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิง หลังจากภรรยาคุณเอ๋ได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของสามีเมฆวินัยไกรบุตร ซึ่งก่อนหน้านี้เอ๋ภรรยาได้บอกว่า ทางด้านของเมฆนั้นมีอาการมาตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม เขาจะบอกว่าบ่นเหนื่อยตลอดเวลาแล้วก็จะหอบ บอกให้เอ๋นั้นอยู่ใกล้ๆไม่ให้ไปไหน แล้ววันนั้นเขายิ้มทั้งวันอยากให้อยู่ใกล้ๆตลอด ประมาณวันที่ 17 มีนาคม เขาเกิดอาการชักเกร็งจนหมดสติไป คาดว่าเสียน้ำมาจากแผลที่มีเลือดที่น้ำไหลออกมา พอเขาช็อกหมดสติก็พาส่งโรงพยาบาลสายไหม หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้สติและจากไปอย่างสงบ ขณะที่ล่าสุดคุณเอ๋ภรรยาของเมฆวินัยได้เปิดใจบอกว่า เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขารูดแผลออกให้หมด เอาออกให้หมด เขาก็เลยไปรูดผิวหนังตัวเองออกหมดเลย ขาแขนเป็นแผลเต็มไปหมดเลย พี่ตื่นขึ้นมาพี่ก็นึกว่าเขาเป็นอะไร เพราะตอนนั้นพี่ก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนอยู่แล้ว พอเดินไปดูปุ๊บเลือดท่วมเตียงเลย พี่ก็เลยเรียกพยาบาลเข้ามาดู ปรากฏว่าถุงที่ให้เลือดก็ถูกดึงออกหมด พอเขามีสติเขาก็บอกว่าเขาขอโทษ แล้วเขาก็ยังหัวเราะอยู่เลย เขาบอกว่าเขาฝัน มีคนมาบอกว่าให้เขารูดออกให้หมด เขาก็เลยรูดออกให้หมดเลย หลังจากวันนั้นมาเขาก็เป็นแผลทั้งตัวเลย โดยเมฆวินัยไกรบุตรปัจจุบันอายุ 54 ปี นักแสดงรุ่นใหญ่เจ้าของฉายา พระเอกร้อยล้านผู้มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์นางนาค เมื่อปีพ.ศ. 2542 ได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และต้องรักษาตัวเองมานาน จนต้องพักการทำงานในวงการบันเทิงไป ท่ามกลางเหล่า FC และบรรดาเพื่อนสนิทต่างเข้ามาแสดงความอาลัยกันจำนวนมากเลยทีเดียว ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ